Midnight and city lights on the other side. You're calling me up at the same time. I'm in the daylight. You're calling to say hi, but your words, they cry. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud. So loud. Your silence speaks so loud. And I hear you calling out, yeah.
สวัสดีครับ ผมสเตฟานนะครับ วันนี้มากับรายการกินให้ยับกับ Hungry Hub นะครับ เราจะมาอยู่ที่ร้านซีฟู้ดนะครับ ชื่อครัวนายน้อยนะครับ <laughs> เมื่อกี้ครัวคุณน้อยหลายรอบนะครับ ครัวนายน้อยนะครับ ที่เนี่ยสุดยอดมากนะครับ ดูอาหารทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าคุณติดต่อมาจาก Hungry Hub คุณจะได้นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ต่อคนนะครับ ทานได้ สอง ชั่วโมงนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ คือคุณจะสั่งมาอีกกี่เป็นสิบรอบก็ได้ภายใน สอง ชั่วโมงคุณทานได้นะครับ แต่ที่เนี่ยเขาบอกผมมาผมไม่แน่ใจนะ ผมยังไม่ได้ลองชิมนะครับเขาบอกว่าอาหารที่เนี่ยสดมาก ผมเชื่อนะเรื่องสดนะเพราะว่าผมเห็นนะเขาจะมีตู้กุ้งอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ แล้วตอนเขาย่างกุ้งกุ้งยังดิ้นอยู่เลยนะครับ ซึ่งผมก็สองจิตสองใจหนึ่งก็คือรู้สึกว่ามันสดมาก อย่างที่สองคือผมก็สงสารกุ้ง จริงๆ ผมเป็นคนสงสารอาหารนะนึกออกไม่อยากเห็นหลอกตัวเองไว้ก่อน พี่เจ้าของร้านเนี่ยผมไม่รู้เขาชื่อน้อยหรือเปล่านะครับอาจจะชื่อน้อยก็ได้นะครับเขาบอกผมว่าที่เนี่ยเขามั่นใจมากเขากล้าบอกเลยว่าที่เนี่ยอาหารอร่อยมากรสชาติเขาสดอร่อยแน่นอน แต่เขาอะบอกว่าตอนแรกเขาไม่อยากให้ผมมาด้วยนะเขาบอกทาง Hungry Hub ว่าเอออย่าไม่อยากให้คุณฟานมา ผมก็งงว่าทำไมเขาบอกเขากลัวว่าผมมาจะไม่ชอบร้านเขาเพราะร้านเขาจะดูเป็น local local หน่อยเขาจะดูเป็นแบบเออชิลๆแบบบ้านๆหน่อย แต่พอผมมาผมว่าร้านเขาสวยนะเขาบอกว่าเคยมีคนมาหลายครั้งแล้วก็ไปมองว่าร้านเขาไม่สวยอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมว่าร้านเขาสวยบางทีอย่าไปคิดมากนะเราดูจากที่อาหารแล้วก็ร้านจริงๆผมว่าก็สวยด้วย เรามาลองกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวแฟนผมมาด้วยนะครับ วันนี้แต่ว่าสงสัยมาสายนะครับคนนี้ กุ้งเนี่ยผมต้องรอแฟนผมแกะ ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบแกะกุ้งหรือวันไหนแฟนผมไม่มาให้ส้มแกะให้นะครับวันไหนส้มไม่มาให้เจมแกะให้ วันไหนส้มเจมเดียใครไม่มาเลยไม่กิน อ่ะเราเริ่มจากอะไรดีอ่ะ
ไม่อยู่โทษ มาช้ารถติดมาก
ไม่เป็นไรจ้ะเพิ่งพูดเลยว่าอยู่ไม่น่าจะมาทัน ถ้าวันนี้ผมพูดเบาๆผมต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าจริงๆผมแบบอยู่ข้างนอกพอมีกินคนกินอยู่ข้างๆเยอะผมจะไม่ค่อยกล้าพูดดัง มีซีฟู้ดตั้งหลายอย่างผมกินหมูก่อน
น่ากินมากอ่ะ
เพราะ บางทีเราไปกินร้านซีฟู้ดแต่มันมีหมูย่างนู่นนี่บ้างเนื้อแดดเดียวบ้างเราอาจจะก็อาจจะไม่ได้เน้นไงแต่ถ้าเป็นร้านอาหารที่ทำดีอ่ะของที่ไม่ใช่ซีฟู้ดก็ต้องอร่อยด้วยและอันนี้อร่อยจริงนะ โคตรอร่อยอยู่ต้องลอง
อาหารเยอะมากอ่ะ
อืมอืม
อันนี้
ลองดู
บุฟเฟ่ต์จริงๆเหรอ
บุฟเฟ่ต์จริง
โหสุดยอด
ต้อง ผ่าน Hungry Hub เท่านั้นนะ ห้าเก้าเก้าบาทเองอะอยู่ได้สองชั่วโมงอร่อยใช่
อืม อืม
หมูเนี่ยสุดยอด
อืมอร่อยจริง
ใช่อ่ะ เดี๋ยวตักข้าวก่อนดีกว่าเพราะว่าเราไม่ได้มากินเหมือนรีวิวนะเราจะมากินแบบเราทานข้าวปกติเพราะว่า บางทีเราดูรายการอ่ะเรามารีวิวชิมนิดชิมหน่อยมันก็อร่อยนู่นนี่แต่จริงๆพอกินข้าวเราอยากจะรู้ว่าประสบการณ์มากินข้าวมันอร่อยหรือไม่อร่อย ถูกไหมเราอยากมาแบบแบ่งทีละนิดทีละหน่อยเราต้องกินเหมือนคนมากินอ่ะ
เพราะว่านี้คือบุฟเฟ่ต์คือเราก็ต้องสั่งให้เต็มที่เลยใช่ป่ะ
ใช่
แบบบุฟเฟ่ต์จริงๆตอนแรกเรียนนึกว่ามันเป็นแบบ อาหารแบบสั่งเป็นจานๆนะเนี่ย
ไม่จริงๆในร้านเขาเป็นอาหารสั่งเป็นจานๆแต่ว่าเพราะ
อ๋อแต่ทางที่ฮับใช่ไหม
Hungry Hub อ่ะ ใช่เราได้มาเป็นอ่ะเบบ
ขอบคุณค่ะ
เราได้มาเป็นแบบบุฟเฟ่
อืม
เดี๋ยวเราแนะนำอาหารก่อนดีกว่านะครับอย่างแรกเลยคือปลาทอดน้ำปลา
ปลากระพงทอดน้ำปลา
เอ่อปลากระพงทอดน้ำปลากุ้งแช่
น้ำปลา
น้ำปลา ส้มตำไข่เค็ม หมึกผักไข่เค็มนะครับ
ยำหมูยอ
เอ่อยำหมูยอส้มตำไทยไม่ใส่กุ้งแห้งอันนี้ของผมเองผมสั่ง หอยทอดนะครับ อ้าวอ๋อส่วนมันก็หอยทอดไหมเหรอ มันก็หอยทอดไง
แม่คนละอัน
เหรอ อ่ะอส่วน ไข่ตุ๋นทะเลหมึกนึ่งมะนาว หมูสามชั้นผัดพริกเกลือหมูสามชั้น ทอดน้ำปลา
ทำไมน้ำปลาเยอะเนาะ
น้ำน้ำน้ำปลากับไข่เค็มเยอะนะครับอันนี้คือหอยนางรม
เมนูนี้น้ำปลาเยอะมาก ค่ะ ซัดของแซ่บก่อน
เอาตรงๆนะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมอ่ะแค่ดูก็รู้แล้วแหละว่าว่าคุ้มอ่ะ คือจริงๆร้านนี้เขาไม่ได้เป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะผมบอกก่อนร้านเขาเป็นร้านขายอาหารแบบอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เราจะสั่งมาเป็นจาน เป็น à la carte อะแต่เพราะว่า Hungry Hub เขา ทำให้ที่เนี่ยมีบุฟเฟ่ต์เพราะฉะนั้นเนี่ย พอร้านเขาทำอะไรแล้วเป็นบุฟเฟ่ต์มันก็จะไม่เหมือนกันไงมันจะไม่เหมือนอาหารสั่งเป็นจานอะแต่ที่เนี่ยเหมือน และร้านอาหารซีฟู้ดอะไรสำคัญสุดน้ำจิ้มซีฟู้ดถูกต้องแล้วครับ
นี่
ชิมเพียวๆก่อน ได้อยู่ เดี๋ยวลองกินกุ้งแช่น้ำปลาดีกว่า
อันไหนกุ้งแช่น้ำปลา
เนี่ย
อ๋อเห็นเห็นหยิบอันนี้นึกว่าพูดผิด อันนี้สดมากอ่ะ หัวมันกุ้งนี่เยอะมาก อยู่กินไหมหัวมัน
กินเลย ผมทานอันเนี้ย ผมตายนะ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
แล้วตอนเด็กแพ้กุ้ง
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ไม่แพ้ละ ตอนนี้แพ้อยู่
ดีนะตบมุกไม่งั้นนะ ก็คือจะนิ่งๆกินต่อไป
ถ้าตอนเด็กกินกุ้งธรรมดานะกุ้งอย่างเงี้ย
อืม
ผมคอบวมเลย หายใจไม่ออกถ้ากินกุ้งสดนะไปโรงพยาบาล
แล้วมากินได้อีกทีตอนไหนอะคะ
กินไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะ
อ๋อกินให้ชิน
อืมไม่จะกินเอง กินอะไรอ่ะ
อ้อส่วน
อ้อส่วน
อ้อส่วนหรืออส่วน อส่วนอ่ะแล้วก็มั่วเหมือนกัน
เราจะบอกได้เฉยว่าคุณภาพดีหรือไม่ดีรสชาติคุณต้องลองกินเองแต่สิ่งที่ผมบอกได้ชัวร์ๆเลยแล้วคุณควรจะรู้ไว้ก่อนเลยคือกุ้งเนี่ยผมว่ากุ้งอร่อยอ่ะทุกคนก็คิดว่าอร่อยกุ้งไม่อร่อยทุกคนก็คิดว่าไม่อร่อยสดไม่สดมันมันอยู่ที่กุ้งหมดอ่ะถ้ากุ้งอร่อยอ่ะผมว่าทุกคนก็อร่อย
ค่ะ
กุ้งอร่อยเด้งๆนุ่มๆ
อ่ะอันนี้ใช่ไหม
กุ้งดีมาก มันเด้งอ่ะมันหนึบนอกอ่ะแต่ข้างในมันนุ่มๆอ่ะ
อส่วน
เดี๋ยวผมให้
อส่วน
ส้มถ่ายอีกแป๊บหนึ่งเขาจะเก็บภาพพวกนี้ไปเสร็จปั๊บเดี๋ยวเจมส์ดูนะอีกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมากินด้วยกันนะ ระหว่างที่อัดคลิปต่อเพราะว่าเดี๋ยวทีมงานหนีมัน หิว
รอไม่ไหวแล้ว
อืม
อส่วนมันจะแตกต่างจากหอยทอดตรงที่ว่ามันจะมีความหนืดหนืดของแป้งอยู่อันเนี้ยจะเรียกว่าอส่วน
อืม อ๋องั้นไอชอบเอาส่วนอ่ะ
แล้วก็ อส่วนเนี่ยมันจะใช้เฉพาะหอยหอยนางรมอีกอันนึงจะเป็นหอยแบบสีส้มๆอ่ะเรียกว่าหอย
อืม หอยแมงภู่
หอยหอยแมงภู่ใช่
เอาส่วนทำดีมากเลยอ่ะ ยังเปิดร้านเอาส่วนได้นะที่เนี่ย
อืม
นะว่าไหม
ขนาดแบบไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้นแล้วนะ
อืมใช่เพราะว่า
ยังแบบกรอบเลยอะอืม
เขาทำเตรียมรอเราไว้ตอนที่เขาต้องทำอาหารอย่างอื่นด้วย ความร้อนมันไม่ได้ร้อนละมันอุ่นแต่คือรสชาติดีมากแล้วมันกรอบ
อืม
กรอบก็คือกรอบ
กรอบนอกแล้วก็เหนียวเหนียวแป้งแป้งข้างใน
แล้วมันมีเออเหนียวเหนียวหนึบหนึบใช่อร่อยมากอ่ะคือบางทีแล้วอ่ะคนมากินบุฟเฟ่เขาอยากจะเอาคุ้มไง เขาจะกินแต่กุ้ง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 แต่ผมแนะนำนะครับว่า บางทีคุณแค่กินแต่กุ้งคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณคุ้มสุดๆจริงๆแต่คุณอาจจะไม่ได้อรรถรสเต็มที่ของคุณ ผมว่าคุณลองมาทานหลายๆอย่างมันจะได้กลมกล่อมอร่อยนะครับแล้วก็คุณคุณอยากจะทานกุ้งเยอะหน่อยก็ได้มันไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับแต่คือคุณลองเปลี่ยนรสชาติกินให้มันหลากหลายผมว่าอันนั้นคุ้มกว่าเพราะคุณได้ลองหลายๆอย่าง นี่คือหนึ่งในสิ่งที่คนมากินบุฟเฟ่ต์ไม่ค่อยสั่งหรอกใช่ไหม หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือเนี่ย
ใช่ อืม
คนก็จะรู้สึกแบบโอ๊ยไม่เอากินกุ้งดีกว่า แต่ผมแนะนำให้สั่ง
สั่งกุ้งประมาณสี่โลกินคนหนึ่งก็ก็คุ้ม
เออ ผมผมแนะนำเลยนะครับอันนี้รสชาติดีมาก อันนั้นปลาหมึกใช่ไหม
ใช่
ปลาหมึกนึ่ง อืม ปลาหมึกนิ่มดีนะ
รสชาติ
รสชาติดี
อืมรสชาติดี
มันแซ่บมันเปรี้ยวเผ็ดดีเปรี้ยวเผ็ดอะแบบ
อืม
สุดๆอะ
อร่อยจริงๆอันเนี้ยพูดพูดจริงๆเลยนะว่าอันเนี้ยถูกปากเดียว
รสชาติบ้านๆอะ เออ
ร้านเนี้ยอร่อยจริงๆอ่ะต้องมา
คือจริงๆถามว่ามีอะไรที่ผมแบบรู้สึกว่าไม่เต็มที่ไหมผมอย่างข้าวผัดอย่างเงี้ย ผมชอบให้มันมีแบบกลิ่นไม่ไหม้อ่ะ
อืม
อันนี้ไม่ได้มีกลิ่นไหม้แต่มันเป็นอะไรที่ ผมรับได้อ่ะผมทานได้มัน basic ไม่ได้พิเศษอะไร
เบสิกดีนะ
คือ ผมบอกได้เลยว่าพี่เขาอ่ะเปิดร้านนี้ได้เลยนะ
แค่แค่เนี้ย
แค่ขายอันนี้ได้เลยรอดละ กุ้งมันอร่อยอยู่แล้วเพราะมันสด แล้วเขาย่างดีด้วย อ่ะก็จริงๆแล้วนี่คืออ่ะนี่ยังไม่หมดนะจริงๆเราสั่งเพิ่มมาได้แต่เดี๋ยวเราให้กินก่อน
อืม เดี๋ยวให้
ผมไม่อยากเปลืองอาหาร
เนี่ยจริงๆมีอีกเยอะเลยเดี๋ยวเราพูดกัน นอกจากยำหมูยอไข่แดงแล้วว่ายังมีอีกหลายยำมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยำหอยนางรมยำข้าวโพดทะเลยำสารพัดยำเนี่ยก็สั่งได้ค่ะ
อยู่กินหอยนางรมมาแล้วเหรอ
ใช่
ไอ้ก็ว่าตอนแรกมันเยอะกว่านี้เขาเป็นไงอร่อยปะ
อร่อยอร่อยสดชอบ
เหรอ
อันเนี้ย
อยากได้เกร็ดความรู้ไหมเดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟังคือผมไม่ไม่เคยเตรียมเกร็ดความรู้นะส่วนมากผมจะแบบนึกออกแล้วผมจะพูดบ้านเราผมชอบกินอันเนี้ยเพื่อให้แบบปึงปังใช่ไหมจริงๆมันไม่เกี่ยวนะ รู้ป่ะแต่หอยนางรมเนี่ยมันมี zinc เยอะ Z I N C อ่ะ แล้ว zinc เนี่ยทำให้สเปิร์มเราอะแข็งแรงมันต้องมีคือถ้าถ้าขาด zinc ไปสเปิร์มจะไม่ค่อยแข็งแรงแต่พอมี zinc กับสเปิร์มจะแข็งแรงแล้วก็มันช่วยเรื่องฮอร์โมนเพศชายนิดนึงนะครับทำให้แบบทุกอย่างมันไม่ได้ดีกว่าเดิมนะแต่มาตรฐานแต่มันไม่ได้ทำให้คุณเหนือมนุษย์อย่างที่หลายๆคนคิดมันแค่ทำให้คุณสมดุลนะครับแล้วก็ไม่ได้ช่วยให้เรื่องปึงปังมันช่วยให้เรื่องสเปิร์มอันนี้เผื่อไว้นะครับแต่ผมแค่บอกเฉยๆว่าอย่าไปคิดมากพวกเรื่องนี้มันมันไม่ได้ช่วยอะไรงั้นให้ส้มกับเจมมาทานร่วมกันดีกว่านะครับเพราะว่าผมไม่ชอบทานแล้วให้ลูกน้องดูแล้วแบบไม่ได้กินด้วยมันรู้สึกแบบเออมันรู้สึกเหมือนแบบจริงๆเราควรมาทานด้วยกันเพราะเรามาด้วยกันทำงานด้วยกันนะ
ค่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวให้ส้มเจมมากินกับเราด้วยดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราคุยคุยกันไปนะครับมา ก็ผมทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ตอนนี้ทั้งส้มและเดียนะครับก็กำลังเก็บตกยังกินไม่สะใจนะครับแต่จริงๆคือที่นี่ให้สองชั่วโมงใช่ไหมครับ
สองชั่วโมงเต็มเลยครับผม
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่รวมน้ำ
ใช่ครับ ไม่รวมน้ำครับครับผม
ไม่รวมเครื่องดื่มนะครับแต่จริงๆน้ำก็ไม่ได้แพงราคาปกติทั่วไปยี่สิบบาทเองครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับโอ้แต่สองชั่วโมงนี่คือนานมากนะเมื่อกี้ผมทานไปยังไม่ถึงชั่วโมงเลย
ขวดละยี่สิบบาทนะครับ ครับผม ครับ ยังไม่เคยมีใครทานถึงสองชั่วโมงสักคนเลย
มันไม่ไหวใครจะไปทานได้อะผมบอกเลยนะแต่ก็ถือว่าร้านเนี้ยอร่อยจริงๆนะคือของก็สดจริง
<chuckles> ครับผม ครับผม
กุ้งสดมากอาหารทะเลทุกอย่างรสชาติดีมากนะครับ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วมันดีตรงที่ที่มันแปลกคือส่วนมากร้านอาหารทะเลจะดีแค่อาหารทะเลแต่นี้หมูพวกอะไรเงี้ยดีมากนะครับ
ครับ ครับผม
ออส่วนอร่อยมาก
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับผม ครับ
เพราะว่าจริงๆคืออาหารอร่อยอ่ะผมว่าท่านผู้ชมที่ดูช่อง MyQuest อยู่เนี่ยถ้าอยากลองอาหารที่เป็นซีฟู้ดแบบ local local และอร่อยรสชาติดีแล้วคือเจ้าของร้านเอาใจใส่จริงเพราะว่าตั้งแต่ผมมาเนี่ยคือเขาแบบเขากลัวมากนะว่าแบบจะเป็นยังไงเขาจะแบบ พิถีพิถันหลาย ๆ อย่างมาก ซึ่งมันเป็นจุดที่ดีอ่ะคือไม่ได้ปล่อยวางไม่ได้ปล่อยผ่านอ่ะ
ผมอยู่ทุกวันนะครับดูแลเองทุกทุกวันทุกโต๊ะ
เออ ดูแลทุกวันดูทุกอย่างต้องคุณภาพต้อง perfect ใช่ไหมเออเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากนะ
ทุกโต๊ะ ครับผม ใช่ครับ
ก็ถ้าใครสนใจอยากมาทานร้านนี้นะครับ มาทาง Hungry Hub จะได้ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ บุฟเฟ่เลยนะครับสองชั่วโมง เวลาเยอะมาก เขาบอกไม่เคยมีใครกินถึงเลย
ใช่
แล้วไม่รวมน้ำนะครับ แต่ว่าน้ำราคาไม่แพง
ครับผม
มันไม่ได้เวอร์ แปดสิบร้อย
ใช่ใช่ครับ
มันขวดละยี่สิบนะครับคุ้มมาก
น้ำแข็งฟรีด้วย
น้ำแข็งฟรีอีกเอออย่างเงี้ยคุ้มนะครับลองมาทานได้นะครับ
ครับผม
อาหารอร่อยจริงๆนะผมอันนี้ผมว่าสุดๆจริงๆ เพราะผมเองก็อยากจะกลับมาอีก
ร้านอยู่ตรงข้ามมหาลัยธุรกิจบัณฑิตครับซอยประชาชื่นนนทบุรีแปดทับหนึ่งนะครับเข้าซอยมาประมาณสองร้อยเมตรร้านอยู่ซ้ายมือครับผม
รู้ไหมทำไมผมถึงไม่รู้
ครับ
ผมนอนมาในรถ
<laughs>
แต่แต่ก่อนบ้านผมอยู่แถวนี้นะ
เอาเหรอครับ
ซอยสามัคคี
อ๋ออยู่ตรงนี้เอง
เออนี่นี่นี่คือตรงไหนเนี่ย
ใกล้ๆกัน
ตรงไหนของ
นี่คือนี่คือฝั่งตรงข้ามมหาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ
อ่ะฝั่ง
เนี่ยฝั่งออกไปก็จะเจอมหาลัยธุรกิจบัณฑิตเลย
อ๋อ แล้วซอยสามัคคีอยู่ตรงนู้นนะ
ใช่ใช่อยู่แค่นี้เองครับ
แล้วสปอร์ตซิตี้อยู่นั้นใช่ไหม
ก็ก็อยู่แค่นี้เองครับ
อ๋อโอเค ใกล้บ้านเก่ากูเลยเนี่ย
<laughs>
จริงๆนะสุดยอดครับ
ครับผม
ก็อย่าลืมมากันนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาชมวิดีโอผมนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ ตรงนี้เลยครับ ตรงพุงผมเนี่ยแหละครับนะครับ แล้วก็ถ้าอยากดูวิดีโออื่นๆ ก็ดูได้ตรงไหนดีนะ ตรงนี้กับตรงนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
And I